กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนครับทุกหม่องทุกวัน FC สุขุทุกคนครับผมบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผมแรงงานไทยในเกาหลีสำบายดี FC สปลครับสปปลาวครับผมสำบายดี มื้อนี้บ่าวนี้ได้มาโอกาสมาตลาดครับผมกับทุ่งดอกไม้ ก็บ่งามปานใดหรอกครับผมเป็นทุ่งดอกไม้สีเหลืองสีขาว เป็นพอประมาณนะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งทางนี้จักหน่อย ไม้สีเหลืองเกิดเองตามธรรมชาติ ทุ่งดอกไม้สีเหลืองอยู่แถวน้ำนี่มันก็บ่ค่อยงามปานใดครับผม แต่พี่น้องก็เคยเห็นแล้ว บ่าวนี้จะพาพี่น้อง วันนี้บ่าวนี้จะพาพี่น้องไปเดินตลาดนัดครับผมวันนี้มีตลาดนัดโชคดีบ่าวนี้ได้มาตลาดนัดครับผม เราจะไปเดินดูตลาดนัดในเกาหลีว่ามีอะไรบ้าง และก็จะไปซื้อกับข้าวที่ร้านไทยว่าราคากับข้าวที่ร้านไทย ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ ที่เขาส่งมาจากประเทศไทยหรือว่าประเทศเพื่อนบ้าน มันจะแพงหูจืดขนาดไหนครับผม แพง แรงงานไทยในเกาหลีถึงได้ปลูกผักกินเองครับผม ไปดูกันเลยครับว่าตลาดนัดมีอะไรบ้าง และก็จะพาไปซื้อกับข้าวที่ร้านไทยครับผมลุยกันเลย มา วันนี้มีตลาดนัดที่เกาหลีครับ ถึงฤดูชูบักแตงโมครับผม อ๋อบาลกักเลยมาแตงโม ลูกละ7,000ครับผม ลูกละ7,000ประมาณลูกละ200 200-300ตัวนี้โอ้กล้วยกล้วย โอ้อันนี้แตงไทยแล้วก็มี อะไรเยอะแยะเลย อันนี้ยังลูกอะไรเนาะ แตงไทย หมกพริกคือกูดที่มี หลายอันหลายแนวดิพี่น้อง ตลาดนัดเด้ครับมื้อนี้ โอ้นี่แตงครับผม อันนี้มันฝรั่ง อันนี้เห็ดหอม เห็ดหอม นี่ครับลูกที่บ่าวนี่ไปถ่ายให้พี่น้องดู เขามาขายที่ตลาดครับผมที่วัดดกๆครับผม โอ้หลายอันหลายแนวครับผมตลาดนัด โอ้ไม่ใหญ่มาขายอย่างน้อไม่ใหญ่ ดูดิครึ่งกึ ต้นหอมเกาหลีต้นใหญ่มาก โอ้ตลาดนัดครับผมบรรยากาศวันนี้ ได้มีโอกาสมาตลาด ก็เลยมาถ่ายตลาดนัดที่เกาหลีให้พี่น้องดูครับผม แตงไทยโอ้ ดูกระเทียมเกาหลีที่ นี่จะว่าโม้อีกอะ ดูดิ ลูกละ15,000ลูกละหมื่น แบกไม่ไหวดือนี่กันถ้าซื้อนี่เอา แบกไม่ไหวหรอกลูกใหญ่มาก ครึ่งเกือ เซอูเซอู อ๋อ มานอนมานอน เดี๋ยวขากลับสิมาซื้ออยู่ดอกครับผม โอ้จักอีหยังเนี่ยพี่น้องสาดสายตา นี่ ถึงฤดูกาลผักที่ประเทศเกาหลี นี่เขาไปเฮ็ดกิมจิครับผม อันนี้หม่อนหม่อนโอ้ยอยู่โรงงานข่อยบ่อึดบ่อยากพ่อใหญ่ หม่อน คนก็ซื้อกินเด้แต่เขาเอามาขาย โอ้คนหลายครับผมพี่น้อง คนเยอะมากเลยเอา เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับว่ามีหยังเนาะ พูดอ่ะ โอ้นี่หมากที่ มันดกๆหวานๆครับผม ที่บ่าวนี่เคยไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโอ้ร้านเวียดนามครับผม ผลไม้เยอะๆเลยร้านเวียดนามครับผม ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ ดูมะเขือเทศสิ ลูกเท่ากำปั้นนี่ ดูกระเทียมที่บ่าวนี้เคยถ่ายทอดให้ดู ดูความใหญ่ โอ้ว้า ฟักทองเล็กโอ้บรรยากาศตลาดนัดที่เกาหลีครับผม สุดยอดมะละกักมากเลย เห็ดเห็ดเห็ด เออนี่คือผักเกษตรบ้านเฮาบ่ เออเห็ดงามเลย โอ้มีอายุ เห็ดเห็ดเห็ด โอ้หลายเลยเนาะผลไม้พุ่นล่ะเห็ด พูด สาดสายตาเบิ่งพี่น้อง โอ้ มีร้านขนมครกเกาหลีด้วย ข้าวโพดนี่ขนมครกเกาหลีครับผม เหมือนกับขนมครกบ้านเราแหละหยอดหลุมเนาะ โอ้ทางนี้ก็เป็น แตงไทยแตงโม โอ้ ฤดูกาลกระเทียมออกมาล่าตลาดแล้วครับผม ฤดูกาลกระเทียม ผักสดเยอะแยะอาหารทะเลก็มี โอ้แตงคือแตงไทยเนี่ย ลูกเล็กโอ้นี่ร้านอาหารทะเลครับผม อาหารทะเล โอ้รองเท้าก็สวยว่ะ
아니, 안 판다, 얘.
อ่อนมาอยู่
어떤 거, 그거 13,000원.
มันครับ
이거 13,000, 이거 9,000원.
อืม
이런 거 10,000원.
งามดีว่ะรองเท้า
제일 좋은 게 다.
หมื่นกว่าโอ้นี่ อาหารทะเลครับทางนี้อาจจะเสียงดังแน่ พูด ข้าวโป่งเกาหลีครับ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย พูดอะ โอ้ปลาหมึก อันนี้ถุงละ10,000นั่นนะครับ ถุงใหญ่ๆอย่างนี้ บาทมัน ถุงละ10,000โอ้อาหารทะเลเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นอาหารทางเวียดนามโอ้ทุเรียน หอมดังสีก บรรยากาศที่เกาหลีพูดถ้าพูดเป็นปลาแห้งครับผม ปลาแห้งปลาอะไรเยอะแยะเลย โอ้ตลาดนัดที่เกาหลีก็จะมีประมาณนี้แหละครับผม โอ้ต้นหอม ตอนซ้อนต้นหอมเนาะมีแต่ต้นงามๆใหญ่ๆยอดเลย โอ้ นี่เป็นถุงเท้าธรรมดาครับอันนี้เป็นอาหาร ปอกถุงขาย เนี่ยฉันมาจะมาซื้อปลาหลด ไปตกปลาแต่ว่ามันมีกล่องให้ไหมเดี๋ยวนี้ ฉันจะเอาไปตกปลานะทำไงก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนถามก่อน บรรยากาศก็มีซ้ำนี่แหละครับผมเดี๋ยวพาชมอีก ไปลุยกันต่อครับพี่น้องโอ้ผลไม้หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ตาสายตาเบิ้งพูดอ่ะ มานี่ซื้อปลาหลดหน่อยมาไว้แต่ตกปลากัน ไปลุยกันที่หนองปลาเลย อู้กล้วยนี่มันเป็นของ 3,000มันเป็นของเกาหลีได้ครับผมส่งมาจากเนปาลหรือว่าประเทศใด ของเกาหลีมันมีกล้วยดอก ตลาดนัดก็มีประมาณนี้นะครับผม สุดยอดไปเลย พืชผัก เยอะแยะ เดี๋ยวจะพาไปซื้อ ร้านไทย ซื้อกับข้าวร้านไทยแล้วก็ พาซื้ออะไรอยู่ร้านไทยร้านเจ๊นนท์อีกครั้งหนึ่งครับผม สุดยอดไปเลย เดี๋ยวพาไปซื้อกับข้าวอีกครับผม ไว้เจอกันตอนซื้อกับข้าวนะครับ โอ้ลูกชิ้นเกาหลี มายำไหนก็แซ่บน้ำมันซื้อตลอด โอ้แตงโมทั้งคุณ ต้นหอมเนี่ย สุดยอดเลยครับผมต้นหอมใหญ่มาก โอ้ยาวเป็นเม็ด ดอกไม้ยังออกมาวางขายต้นเมเปิล โอ้ ได้หลายอันหลายแนวนะครับผมเตรียมมาเนี่ยอยู่ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอน อยู่ในร้านไทยครับผม พอดีร้านไทยมีเสียงเพลง มานี้ก็เลยบ่ได้ถ่ายโอ้ผมพริกจนเป็นหน่วยแล้วต้นนี้ น่าจะซื้อพวกนี้ไปปลูกเป็นลูกแล้ว เนาะ ขออนุญาตขึ้นรถเมล์กลับบ้านได้ทีนี้ โอ้ฤดูบักแตงโมแล้วต้นพุ่นบักเอื้อ ฟักทอง ดูบักแตงโมลูกใหญ่ๆเป้งๆโอ้ย ลูกละ5,000 บาทนี่แก พืชผักพวกนี้มันก็จนเป็นหน่วยแล้วเนาะไม่ได้เอาไปปลูก โอ้เปิดกระเทียมพี่น้องเอ้ย หัวนี้เป่งๆรถ อ๋อพี่น้องบรรยากาศอยู่ตลาดนี่ครับผมไปรถเมล์หม่องเก่าหม่องเดิม เพิ่มเติม
ABC 드림 FM에서.
ก็คือ กลับบ้านโดยรถมีประหยัดค่าโดยสารครับผม โอ้มีหลายอันหลายแนวพี่น้องสรุปให้พี่น้องมึงก่อน นี่ วันนี้ก็มีข้าวโพด อันนี้ก็เป็น กุ้งครับผมกุ้ง 10,000ครับผม กุ้ง10,000นี่ครับร้านไทยที่เขาไปซื้อบ้างหัน มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราปลูกเองไม่ได้ครับผมแล้วก็ปลาทู กับแหนมกับแป้ง กับพริก เอา บรรยากาศที่เกาหลีก็มีประมาณนี้ครับผม เอาครับพี่น้องมื้อนี้เบ้านี้กับพาพี่น้อง ไปเที่ยวตลาดนัดของเกาหลีครับผม ก็มีอะไรอะไรแนวที่เขาสิได้ ไปซื้อบ่ว่าสิเป็นกับข้าวอยู่ร้านไทยกับผมก็ได้หลายอันหลายแนวอยู่มื้อ ก็อันใดพอซื้อก็ซื้ออันใดพอหาก็หาครับผม ส่วนมากพืชผัก ก็สิบ่ค่อยได้ซื้อหรอกครับผมก็สิได้ซื้อแน่แต่พวกเนื้อพวกหยัง ครับผมกับบรรยากาศ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสครับผมดอกไม้พวกนี้ก็กำลังบานสวยงาม หลายจุดหลายมุมครับผมแต่ว่าเบ้านี้พระท่านนี่มีเวลาพาพี่น้องไปท่องเที่ยวครับผม วันนี้พาพี่น้องมาตลาดนัดก่อนครับผม แล้วก็หาอยู่หากินอยู่ครับผมช่วงนี้ หม้องไหนสวยๆงามๆที่มันหลายๆเบ้านี้ก็สิพยายามไปถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนไว้เจอกันคลิปหน้าแรงงานไทยในเกาหลีสวัสดีครับบ๊ายบาย